ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาสาย1วันนะครับ ก็เนื่องจากผมไปงานดนตรีครับ เป็นงานไหว้ครูครับ ก็เขาเรียกว่าไหว้ครูพระตะครับ ก็กลับมาครับ เลยรีบไลฟ์เลยครับ ช่องทางการติดต่อครับผมช่องเบลไลน์ไทยนะครับ ก็ พระโบราณของเก่าสะสมครับ 0625456564 ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผมธนาคารออมสินครับ 02035926489 0 ครับ ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ แม่ช่วงนี้ผมนี่เวลานี่ลวนมากครับไปงานดนตรีครับ ก็กลับมาก็ทำการไลฟ์เลยครับ รายการแรกวันนี้ผมมานำเสนอครับ เป็นพระกุครับ เรียกว่า เขาเรียกว่า พระอะไรนะ นาคปกเป็นนาคปกนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นกุไหนครับแต่เป็นพระกุแน่นอนครับแต่ดูจากเนื้อนะครับ นี่ครับดู ร่องรอยความเก่าของพระนะครับ ก็ มีให้เห็นครับ เก่าจนมันนะครับ แล้วก็ ด้านในยังมีคราบกุติดฝังแน่นอยู่ครับ เป็นพระนาคปกครับ นี่ครับก็เป็นของดีของเก่าแน่นอนครับดูครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับพี่เป็นการประเดิมครับ เบอร์ที่1นะครับ300 บาทพี่ดูให้ดีนะครับ มาช้าแต่ก็มานะครับแม่ รายการที่1นะครับ ต่อไปเป็น รายการที่2ครับผม รายการที่2ผมมานำเสนอพี่ FC เป็น ดูพระกุครับลีลายืนครับ นี้เป็นพระลีลายืนนะครับ เนื้อจัดจ้านมากครับดูครับ รายการนี้300 บาทครับพี่แบ่งปันพี่ FC เลยครับ ไม่จำเป็นต้องแพงนะครับพี่ก็ มาแบ่งๆกันครับ เรามีของดีก็แบ่งกันเลยครับ ช่องผมนะครับ ราคานี้เบามากครับพี่เป็นพระกุนะครับ ก็ ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าลีลาเม็ดขนุนเนาะ ซึ่งเป็นของที่หายากครับ สมัยนี้ผมบอกเลยว่า พี่จะหาดูเนี่ยก็ยากแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้ยิ่งยากใหญ่ครับ เป็นรายการที่2ครับ สภาพใช้เหมือนกันครับ รายการต่อไปครับเป็นสมเด็จครับ ดูครับสมเด็จองค์นี้เป็นลงรักลงชาติครับดูครับ พระเนี่ยมีความคลาสสิกและเก่าอยู่แล้วด้วยครับ ดู ชาติร่อนรักร่อนนะครับดูครับ นี่ครับมีให้เห็นนะว่าเป็นของดีของเก่าแน่นอน ดูครับ มีร่องรอยการ แยะด้านข้างนะครับ แล้วก็การกดแม่พิมพ์ครับ รายการนี้400 บาทครับพี่แบ่งปันครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็น เขาเรียกว่า แม่เนื้อ มีน้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับ แล้วก็ ลงรักลงชาติครับ เป็น รายการที่3ครับ นี่ครับต่อไปเป็นรายการที่4ครับผมเป็น ดูครับ เป็นของแปลกครับรายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับก็200 บาทครับหลวงพ่ออะไรนี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับแต่รู้ว่า มีความเก่าอยู่เหมือนกันนะครับก็ พระระดับนี้แล้วครับต้องเก่าแน่นอน เนื้อจัดขนาดนี้ครับ แต่ว่าสภาพเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยค่อนข้างเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นรายการที่4ครับต่อไปเป็นรายการที่5ครับนานๆจะมาครับเป็นหลวงพ่อเพชรครับหลังมุ้งนะครับ ไม่ค่อยเจอครับพี่ นี่นะครับก็ของผมเนี่ย มาเนี่ยสวยๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะ เจอแต่แบบ ไม่ค่อยสวยครับ รายการนี้300 บาทครับพี่แบ่งปันเลยนะครับ นี่คือเนื้อทองเหลืองนะเป็น เขาเรียกว่าหลวงพ่อเพชรครับมือแปรมือปลุกอะไรเนี่ยครับ ก็มีมาแบ่งพี่ซี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องตรงเวลาแล้วนะครับแม่ เวลาช่วงนี้รวนมากครับบอกตรงๆว่ารวนจริงๆครับ รายการที่5นะครับ300ครับต่อไปเป็นรายการที่6ครับ เป็น สนิมแดงครับพระร่วงหลังรางปืนครับ รายการนี้ก็เป็นของดีของเก่าครับผมก็ PFC ท่านใดชอบมารับไปครับเป็นพระสภาพใช้ครับ รายการนี้400 บาทครับ พระร่วงหลังรางปืนครับเนื้อนี่จัดจ้านอยู่แล้วครับ คราบกุยังมีให้เห็นครับ นี่นะผมให้ดูใกล้ๆครับ พระบางอย่างเนี่ยเราต้องบางทีต้องปรับเปลี่ยนไฟนะครับบางที ไฟไม่ถึงนี่ก็ดูยากนะครับ นี่ครับ จะไม่เห็นเนื้อจริงๆครับดูครับ นี่ครับ เป็นรายการที่6ครับ ราคานี้เบามากๆเลยครับ นี่ครับก็400 บาทครับ สนิมแดงนะครับ รายการต่อไปครับเป็น นี่ครับดู ผมรื้อค้นมาครับเจออะไรคว้าได้เอาอันนั้นครับ แม่200 บาทครับพี่สภาพนี้ครับนางพญาครับ มาพร้อมกันเลยนะครับเนี่ยดูครับ เบอร์ที่7ครับ200 บาทครับต่อไปเป็นเบอร์ที่8นะครับดูครับ สภาพเก็บครับดูครับแม่ นี่ครับดูเป็นพระกุนะครับของน้ำอ้อยครับ เป็นของดีของเก่าครับเป็นอันนี้เป็นงานเดินเครื่องนะครับ รายการนี้สภาพนี้200 บาทครับพี่ รู้ว่าเป็นงบน้ำอ้อยครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นกุไหนนะครับเดินเครื่องกันในแม่น้ำยมนะครับเจอก็เก็บมาครับ200 บาทครับ ตอนช่วงหน้าน้ำแห้งครับตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับเดินไม่ได้แล้วครับตอนนี้เดินในป่าอย่างเดียวครับ ดูครับดู ซุ้มกอครับผมคว้ามานะครับดูครับ แม่200 บาทครับพี่ของแปลกครับ นี่ครับเป็นรายการที่9นะครับ ของแปลกครับมานี่ตาเป็นตั๊กแตนเลยนะครับ เนื้อนี่จัดอยู่แล้วครับ เนื้อออกดำๆนะครับ นี่ครับเบอร์9ครับต่อไปเป็นเบอร์ที่10นะครับ เบอร์ที่10เป็น พี่ดูนะครับ นี่ครับเป็น กีบบัวกำแพงครับ รายการนี้ครับ200 บาทพี่กีบบัวกำแพงนะครับ FC ท่านใดชอบเก็บพระเก่าๆก็มารับชมได้เลยครับต่อไปเป็นเหรียญสภาพใช้ครับ เหรียญนี้นะครับก็ สภาพนี้200 บาทแล้วกันพี่ บอกเลยว่าเป็นเหรียญดูง่ายแน่นอนครับ เรื่องความแท้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับแท้แน่แต่ว่าสภาพนี้ครับ PFC ท่านใดชอบพระสึกๆแบบนี้แล้ว247กว่านะเนี่ย2470หรือ7อะไรถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย200 บาทครับ รายการต่อไปครับเป็นงาช้างครับ รายการนี้เป็นสิงห์งาช้างแกะครับ ตัวนี้ มีจานด้วยนะครับ เอา500 บาทครับพี่เป็นงาช้างแกะงาไทยแท้นะครับก็เหลืองๆแบบนี้เลยครับพี่ ชอบความคลาสสิกความเก่าพี่ก็มารับไปครับเป็นงาช้างแน่นอนแบบนี้ผม พอดูได้ครับงาช้างครับ เป็นเบอร์ที่12นะครับ ต่อไปเป็นเบอร์ที่13ครับ13เป็นสมเด็จเนื้อจัดครับเป็นบางขุนพรหมเนื้อจัดเก่าครับ หรือเป็นพระพิมพ์สองคลองผมไม่แน่ใจนะครับก็บอกเลยว่าเป็นพระเก่าแน่นอน รายการนี้เป็นเหมือนพระกุครับก็ ผมขอที่400 บาทพี่แบ่งปันเลยนะครับก็ แบ่งๆครับ ป่านนี้ PFC คงรอผมแย่แล้วครับ เบลเมื่อไหร่จะมาเนาะเบลทำอะไรอยู่เนาะ เบลไปเล่นดนตรีครับติดเครื่องไว้ด้วยครับ นี่ครับดู พระลีลายืนครับพี่ ความเก่าครับดูครับเนื้อหาสาระครับ ดูพระแบบนี้ไปใช้พี่ อย่างน้อยก็มีพุทธคุณนะครับก็เป็นของดีของเก่าแน่นอน200 บาทครับพี่เป็นพระยืนครับ น่าจะเป็นทาง เขาเรียกว่าสุโขทัยนะครับ มา200 บาท ไปงานกันทั้งคู่นะครับแหมน้องก็เพิ่งกลับมานะครับ หลับเลยนะครับกลับมาง่วงนอนจัด เบอร์14ครับต่อไปเบอร์15ครับ ช่องผมเนี่ยบอกก่อนเลยว่ามีคนแอบดูนะครับก็ เยอะเลยครับก็ เซียนใหญ่ๆครับเข้ามาส่องๆผมดูอยู่นะครับแล้วก็ มาแอบชมกันว่าผมทำอะไรบ้างครับมีพระอะไรบ้างแอบดูกันครับอันไหนปิดได้แกปิดหมดนะครับบอกก่อนนะ <laughs> นี่เรื่องจริงครับ ก็ รายการนี้200 บาทครับพี่ เนี่ยเป็นของดีของเก่าครับ เจออะไรผมคว้าหมดครับไม่จำเป็นต้องเลือกแล้วครับหลวงพ่อเงินนี่บอกเลยว่า วันนี้นี่เดี๋ยวต้องคัดขึ้นมาบ้างนะครับ ไม่มีไม่ได้นะหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับนี่ครับพี่ดูเนื้อหาสาระครับความเก่าความมันครับพี่ เนื้อต้องแบบนี้ครับหลวงพ่อฉุยนะครับก็สภาพใช้ก็จริงแต่ว่าแหมพอดีพอได้ครับ ดูเนื้อโลหะครับ เขาจะมี รอยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะสนิมกินตัวเองอะครับก็ธรรมชาติพระเก่าเป็นแบบนี้ครับ รายการนี้700 บาทครับผม เป็นเบอร์ที่16นะครับก็700 บาทครับ ให้ดูความเรียบร้อยนะครับ เส้นขนแมววิ่งปิดปาดครับ ตำหนิตรงไหนแต่ผมเองก็ไม่รู้นะครับแต่อันไหนดูดีก็โอเคครับ นี่ครับดูมาเป็นตาตะกแตนครับ200 บาทครับ ไม่แน่ใจว่ากุไหนหรือว่าเกจิท่านใดสร้างครับรายการต่อไป200 บาทนะครับ น้องสาวผมตอนนี้กำลังจัดถุงครับคือว่าเกียมครับแม่ นี่ครับเบอร์17ครับต่อไปเป็นเบอร์ที่18ครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินครับพี่ดูให้ดีนะครับ จอบหลวงพ่อเงินรายการนี้ไม่มีมาบ่อยนะครับนานๆจะมาครับ ดูครับเนื้อจัดจ้านครับพี่สภาพใช้ด้วยครับ ตรงไหนที่โดนใช้ก็จะเป็นสีเหลืองๆขึ้นมาครับ ตรงไหนที่ไม่โดนก็ จะเป็นอีกสีนึงครับรายการนี้ผมแบ่งปันพี่ซีสภาพใช้ครับเอา300 บาทแล้วกันครับ แบ่งปันจริงเลยนะครับ นี่ครับ300 บาทนะครับ นี่ครับ เป็นเบอร์18ครับต่อไปเป็นเบอร์ที่19นะครับดูให้ดีครับพี่ นี่คือนางพญาครับนางพญารายการนี้ผมขอที่200 บาทครับถึงเป็นพระกุเก่าก็จริงครับแต่ว่าแหมถ้า ไม่เต็มร้อยเนี่ยสภาพใช้มาเนี่ย ราคาผมนี่ก็บอกเลยว่าเฟดลงเยอะครับ200 บาท นี่ครับดูเลยครับเป็นเบอร์ที่19ครับต่อไปเป็นเบอร์ที่ 20นะครับดูครับแม่ พระนี่ มาดีนะครับดูครับโอ้โห รายการนี้ผมขอที่200 บาทครับพี่เป็นนางสุโขทัยครับ นางพญาสุโขทัยนะครับก็ FC ท่านใดชอบพี่มารับได้เลยครับ ช่องผมเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีเว้นว่างสักวันนึงครับผมมีที่ว่าหยุดไลฟ์ไปมีแค่วันเดียววันที่โทรศัพท์ผมหน้าจอแตกครับแล้วก็ทุกวันถึงผมจะช้าหน่อยหรือว่า จะมาสายนิดนึงก็ แม่ผมไลฟ์ให้ทุกวันครับพี่ไม่ต้องห่วงครับพระผมมีเยอะครับ รายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่เป็นพระกิ่งแปลกๆครับ ไม่เคยเห็นนะแบบนี้ครับ แม่มีสังคติด้วยนะแม่ มีไอ้เขาเรียกอะไรนะ อกเรานะแม่มีอกเราด้านหลังครับแม่งงเลยนะครับไม่ใช่ชินาร่าแต่มีอกเรานะเป็นพระกิ่งครับ เพิ่งเคยเห็นครับ รายการนี้เท่าไหร่เอ่ย300 บาทครับพี่เบาเหลือเกินนะครับ พระมาแต่ละรายการวันนี้ครับผมนำมาแบ่งปันพี่ FC ครับ คือของอะไรแบ่งจริงก็ต้องแบ่งครับ นี่คือ ดูครับดู ขุนแผนเป็นพระกุนะครับก็ น่าจะเป็นพายเดี่ยวไม่ใช่พายคู่นะครับ เนื้อเนี่ยเป็นจ้ำๆแบบนี้แล้วครับพี่ คือพระเนี่ย ต้องเรียนแบบนี้ว่าเป็นพระกุเก่าครับก็เนื้อเป็นสภาพแบบนี้ครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับ นี่ครับมีตำหนิกระเทาะนิดนึงครับไม่เป็นไรครับพี่ด้านหน้าเนาะ พระเก่าก็ต้องมีบ้างครับ ใครมาเจอช่องผมพี่โชคดีแล้วครับเปิดเลื่อนมาเจอนะจังหวะนี้นะ รีบก่อนเลยนะพี่ ของผมเนี่ยมีคนรอปิดอยู่แล้วครับก็ เบอร์ที่22นะครับ300 บาทครับต่อไปเป็นเบอร์ที่23นะครับ23เป็นเหรียญหลวงพ่อไปครับมาแปลกๆครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลกๆเลยนะครับดูครับ แหม สภาพใช้ครับไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับก็ สภาพใช้เลยครับ2478ครับเป็นเหรียญเสมานะครับก็ รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับหลวงพ่อไปนะครับ นี่ครับเบอร์23ครับต่อไปเป็นเบอร์ที่24นะครับกลีบบัวนะครับ กำแพงครับเป็นองค์ดำครับเมื่อสักครู่นี้องค์แดงนะครับ รายการนี้200 บาทครับพี่เป็นกลีบบัวกำแพงเพชรครับ ต่อไปเป็นรายการที่25นะครับดูครับเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพิมพ์วัดระฆังเก่าๆครับพี่ดูเนื้อนะครับ เนื้อหาสาระจัดจ้านครับ มาเนี่ย พระนี่มาดีอยู่แล้วครับรายการนี้500 บาทครับ แบ่งปัน PFC นะครับก็ ช่องผมเนี่ยมีอะไรก็แบ่งกันครับ พระเลี่ยมเงินเลี่ยมทองอะไรยังไม่มีมานะพี่ช่วงนี้นะเพราะว่า คุณตายังไม่ให้มาเลยนะครับ ผมก็ต้องนำพระที่ผมเก็บไว้ที่มีอยู่นะครับก็นำมาไลฟ์ก่อนเนาะ ครับ รายการนี้นะผมขอที่ 400 บาทพี่เนื่องจากมีด้านหน้าเนี่ย มีร่องรอยการร้าวๆแบบนี้นะครับก็ ราคาก็ต่ำลงครับ แต่พระเป็นพระถูกพิมพ์และพระพิมพ์ดีนะครับบอกก่อนนะครับ เบาเหลือเกินครับรายการนี้นะครับ400 บาท <laughs> มาเนี่ย26ครับต่อไปเป็น รายการที่27ครับเจอรายได้ปะชาดะเลยนะครับไม่สนแล้วนะครับ27เป็น200 บาทพี่เป็นพระปกโพเนาะ เป็นพระพิมพ์ปกโพ เนื้อเก่าๆครับ นี่ครับ สภาพใช้ก็จริงแต่ว่ายังสวยอยู่นะครับรายการนี้นะครับ นี่ครับก็27ครับต่อไปเป็นรายการที่28นะครับ28เป็นหลวงพ่อเงินผมทิ้งไม่ได้นะหลวงพ่อเงินต้องมีมาครับใน PFC เรียกร้องจังเลยครับ หนูเก็บไปให้พี่หน่อย นี่ครับรายการนี้ แบ่งปัน PFC นะครับก็500 บาทครับแบ่งเลยครับ PFC ท่านใดชอบมารับไปครับ เป็นพระเก่าแน่นอนนะครับก็หลวงพ่อเงินพิมพ์ A ครับ ดูครับ เนื้อขนาดนี้แล้วนะพี่ นี่เขาเรียกว่าเนื้อแห้งขัดใจเลยนะครับทองเหลืองกินตัวเองหมดแล้วครับ เขาเรียกว่าหมดยางนะครับก็แห้งๆแบบนี้ครับขนาดล้างแล้วนะครับ พระหมดยางนะครับก็แห้งๆเลยครับ ก็ รายการที่28ครับ500 บาทครับต่อไปเป็น29นะครับ29เป็น จอบหลวงพ่อเงิน จอบสภาพนี้นะครับ สึกๆแบบนี้300 บาทครับพี่ นี่นะครับ นี่ครับ29ครับต่อไปเป็นเบอร์ที่30นะครับ30พี่ดูให้ดีครับ เนื้อจัดจ้านครับดูครับ รายการนี้ขอที่500 บาทครับพี่ เนื้อจัดจ้านครับสภาพไม่ได้ล้างครับก็ ล้างแล้วแต่ไม่เอี่ยมครับคือล้างเหมือนกันนะครับก็แต่ไม่เอี่ยม แต่เก่าครับพระเนี่ยบอกเลยว่าเป็นของดีของเก่าแน่นอน ราคานี้เบาอยู่แล้วครับพี่เบอร์30ครับ นี่ครับต่อไปเป็นเบอร์31นะครับก็ มาจอบก็จอบด้วยนะดูนะครับ500 บาทเท่ากันครับพี่เนื้อจัดจ้านมากครับ จอบผมแต่ละองค์นี่บอกเลยว่า ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนครับดูครับ พี่ดูเนื้อก่อนนะครับนี่ พระเก่าต้องแบบนี้นะครับ ยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าช่องผมแบบนี้ครับก็ของดีของเก่าครับ500 บาทครับ เป็น รายการที่31นะครับก็ต่อไปเป็นรายการที่32ครับ32มาเป็น หลวงพ่อเงินดีไหม อันนี้ก่อน อันนี้เป็นหลวงพ่อทาหรือหลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจนะแต่เนื้อเก่าครับพี่ สภาพนี้ครับสภาพใช้ครับก็ รายการนี้300 บาทครับพี่ เป็นเหรียญหล่อนะครับของดีครับ เป็นรายการที่32นะครับต่อไปเป็นรายการที่33ครับซุ้มกอครับพี่ เนื้อมาจัดจ้านครับดูครับ รายการนี้ผมขอที่200 บาทครับเบาเหลือเกินครับ ดูนะครับคราบลาคราบอะไรขึ้นดีจังเลยนะครับก็เป็นของดีแน่นอนครับ นี่ครับ33ต่อไปเป็น34นะครับก็ เหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ย พระครูประดิษฐ์นะครับก็เป็นปี14วัดสนามช้างครับรายการนี้200 บาทครับพี่ เป็น34ครับต่อไปเป็นรายการที่35นะครับ หลวงพ่อเงินครับ เป็นพิมพ์ A นะครับดูให้ดีครับ นี่นะครับก็ ของดีของเก่าครับ รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่เป็นของเก่าแน่นอนนะครับก็ รูปแบบตามนี้เลยครับ รายการต่อไปครับเป็น พระอะไรเขาเรียกพระอะไรเนี่ยพระชัยของช้างพระอะไรไม่แน่ใจนะครับ รายการนี้ขอที่200 บาทครับพี่ รายการต่อไปครับผมเป็น ของดีของเก่าครับ เป็น หลวงพ่อเงินครับดูครับ องค์ไหนดีเอ่ย ดูนะครับ เนื้อจัดจ้านครับดูหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับก็ รายการนี้ผมขอที่700 บาทครับพี่ชอบพี่มารับไปครับเป็นพระหล่อโบราณเก่าๆครับเนื้อจัดเก่าอยู่แล้วครับดูครับมีร่องรอยการแทงตะไบเก่าๆด้วยนะครับแล้วก็ตัดช่อครับ รายการนี้ถือว่าเป็นพระสวยมากครับก็เบาเหลือเกินครับพี่700 บาทนะครับ เป็นรายการที่30เท่าไหร่เนี่ย37ต่อไปเป็นรายการที่38นะครับก็38เป็นเอานางพญา เนื้อจัดเก่าครับรายการนี้ขอที่200 บาทครับพี่ชอบพี่มารับไปครับ นี่นะครับเป็นของดีของเก่านะครับ 38ครับต่อไปเป็นรายการที่39นะครับก็ เป็นรายการปิดท้ายของวันนี้ครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์บีครับ พิมพ์มือรองนะครับก็เป็นพิมพ์2ครับของบางคลานนะครับ รายการนี้ขอที่500 บาทครับแบ่งปันพี่ซีเลยนะครับสวยมากครับพี่ ครับผมวันนี้หมดเวลาครับพี่ก็ ขอขอบคุณพี่ซีที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณจากใจเลยครับวันนี้มาสายนิดนึงครับก็ขอโทษขออภัยพี่ซีด้วยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ